สวัสดีครับ พบ Hill TV นะครับ ตอนนี้เราเล่นเกม Roblox เช่นเคยนะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Find the Anime นะครับ เราต้องเก็บอนิเมะทั้งหมด 340 ตัวนะครับ อันนี้ผมเก็บได้ 30 ตัวไปแล้วนะครับ แต่ผมจะเก็บเป็นเรื่องๆนะครับ อย่างเช่นนารูโตะนะครับ 1 ชิ้นนักกันบอลนะครับ อะไรใช่หนึ่งไอหาอะไรที่อยู่เนี้ยมาฮีโร่อะคาเดเมียโจโจ้นะครับอะไรประมาณนี้จะเก็บให้ครบนะครับ จะเก็บชิ้นเรื่องนะครับ แล้วโอ้โหเป็นบล็อกบล็อกเป็นบล็อกบล็อกอ้าว มันคือตัวอะไรวะเนี่ยไหนเขาดูดิ จ่อเก้าหางเนี่ยเก็บไว้เถอะอยู่ดีก็ขึ้นไปเก็บได้เฉยเลย ไปต่อเลย นี่คันชูโร่ป่าวะ ชิกิมหากาพย์58หรือคันคูโร่ มันเก็บยากจังวะ เดินไป เดินไป จิไรยะตำนานแล้วก็13นี่จิไรยะอาจารย์นาโตะ เก็บเป็นเรื่องๆไป เพื่อนเจงดิเพื่อนเอ้ย เพื่อน จะเป็นทำไมเนี่ย มันไม่เกาะวะไม่เข้าใจ ซาโซริ นากาโตะ เบอร์ ตำนานแดง นี่นากาโตะนี่ คูริน่าเบอร์4เบอร์44ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปเก็บ นี่ให้เก็บไหม รวมกัน3ไปแล้ว ลงน้ำก็ไม่ได้โอ้ย นี่ได้ละ มหากาพย์62นี่การันไม่ใช่ละมันเป็นตัวสังสรรค์ต้นเลยนะ นี่เทนเทน38ทำไมมีแค่ตัวเดียว อิทาจิ ตาอิทาจิ วิ่งหาที่ก่อน อ่ะฮะ ปีนขึ้นมา ขอบคุณมากเพื่อน พอเจ็บปวดผี87นี่ โอ้ ขอบคุณมากเพื่อน โอ้ย70โอ้ยดื้อเดียว แต่ยากอย่างนี้นะ กาฮาระ นี่ไม่ไม่มี มีไหมไม่มี มีไว้ทำไมเนี่ยเนี่ย มีไหมไม่มี ร้านค้ามีวะ มีไว้ทำหาอะไรเนี่ย คิตาโม่เบอร์14น้องโอโรจิมารุ เทนเทนเบอร์10นี่ได้เทนเทนเบอร์10แล้ว นี่จะเป็นเทนเทนตอนเด็กอะเนี่ยเทนเทนตอนเด็กๆเลยเทนเทนอะไรเนี่ย นี่เทนเทนตอนเด็ก ตอนโตก็จะอยู่ในนี้ เทนเทนเบอร์38นี่ตอนโตขึ้นมาแล้วตอนที่กำลังสอบจูนินเอ้ยก็ จูนิน นี่รูปนี้นี่38ส่วนรูปตัวที่เป็นโจนิน ที่เป็นอาจารย์มีเปล่าวะ ไม่มี น่าจะไม่มี มาดิ ไม่ easy มากเลยเนี่ย ซาซึกิ หน่อย นี่ ดู ซากุระ ตอนที่เรียนกับ ซูเนเดะแล้วมั้ง นี่กับบามุหรือ กบ ของนารูโตะมั้ง นี่ คิมิมาระ ดาบพิฆาตอสูร นี่คารุโทบิ โอคังเงะรู้จักเลย นี่ ซากุระตอนที่กำลังสอบจูนิน เดี๋ยวก็ใกล้จะเป็นจนเยอะแล้วเนี่ย ตอนเด็กหาไม่เจอเลยวะ ลื่นอีกแล้วลื่นอีกแล้ว เอาลวกเนี่ยเอาอะไร อ่ะนี่ก็น่าจะเป็นไอ้นั่นอะไรวะ เขาเรียกไงวะสาวอุตสาหคนหนึ่ง แล้วพูดที่แบบไปเอามา ขึ้นไป ขึ้นไป ปวด86มันต้องมีสิวะ อ๋อโอเค อะไรวะเนี่ย โอ้โห นี่ สองหาง สดิจิงเกอร์ อีกสี่ตัว หาพาไปเลย แคลิน เหลือบ้าเลย อุ้ยนั่นเด้ โอคเงะรุ่นที่ห้า คันชูโร่ ร้านที่นั่นนะอะไรวะ นี่ของไททัน ชินะตอนเด็กแล้วครับอย่าชอบใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วสกิลบ๊ายบายครับ